เจอทางขาดครับ ลุ้นกันครับไปได้เปล่า ลุ้นครับลุ้น เย็น ถอย เอาไม้ออกแล้ว โอ้กว่าจะมาได้ทางขาด ใช่ไหมนะ อ้าวถึงแล้ว ดูที่มีตัวเปล่า
เตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็น เจ ด้วย
โอเคครับตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วครับ ก็ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าช่วงนี้ออกพรรษาแล้ว ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับแมงกว่างนะครับ เดี๋ยวดูต้นใหญ่นี้ก่อน นี่น้องฟิวก็มาละเก็บอุปกรณ์มาละ ตอนเข้ามาลำบากมากครับทั้งเจอถนนขาดทั้งน้ำซับแล้วก็ดินทรายครับ <laughs> นี่ครับกว่าจะมาได้ทุลักทุเลไหมครับ เดี๋ยวมองด้วยตาเปล่าก่อนมีตัวเปล่า ต้นประจำเรา เชิญมองแล้วมีตัวเปล่า การหาก็หาง่ายๆนะครับ ก็เราหา ดูตัวกันถ้าตรงไหนมีตัวปั๊บ มีไม้ก็ไม้ต่อนะครับแต่ถ้าจะดีครับเอาสวิงครับลองนะครับ พอโดนตัวมันจะล่วงเข้าสวิงเลย ถ้าเราเจอตัวปุ๊บ เราก็เล็งตำแหน่งไว้นะครับ ว่ามันจะล่วงตรงไหนแล้วก็อีกคนนึงก็ เขย่านะครับ สมมติเจอสามตัวแล้วก็เล็งคนละตัวไว้ แต่ตอนนี้เรามองด้วยตาเปล่าแล้วไม่เห็นตัวนะครับเดี๋ยวลองเขย่าดูกัน เอาฟีนเขย่าเลย เออเขย่าดิ พอก่อน ฮะ มีร่วงไหมหรือใบไม้ ใช่ไหม
แมงกวางใช่
มีกว้าง
อ้าวมีตัวไง <laughs> โอ้ยดูลองไม้ลองไม้
โอ้ยโอ้ย อืม
เออ
โอ้เดี๋ยวดิตัวอะไรไอ้จีตัวเมีย
ตัวเมีย
โอ้ดูตัวนู้นนู้นนู้นไปจับตัวนู้นนั่นไอ้ไอ้งัวไอ้งัวแดงแป๊ดเลยนี่นี่
อ๋อเออ
นี่นี่นี่มีร่วงครับเนี่ย ว่าเราได้ยินเสียงอะไรหนูแล้วจับแล้ว
ฮะ
โอ้แดงแป๊ดนะครับไอ้งัวไอ้งัว
ตัวผู้ตัวเมีย
ไอ้ตัวอะไรฟินตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมียโอ้ อ่านมาแล้วแต้มแรกสองแต้ม มองไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ด้วยตาเปล่าเขย่าดูครับมันแอบอ้าวหนูฟินเขย่าอีกแล้ว เขย่าเป็นจังหวะที่เขย่าทีนึงปึ๊ก เขย่าปึ๊กแล้วก็รอกันรอฟังเสียง อ่าทีนึง ไม่มีตัวแล้วเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้กิ่งนี้มาทางนี้มา เออ เขย่าปึ๊กแล้วก็พอกัน มีเสียงร่วงไหมไม่มีเอาไหม เสียงหมด ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับออกพรรษาแล้วยังมีตัวนะครับ หาดูต้นนี้กัน มีเปล่านู่นอีก ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสอีกหลายต้นนะครับ อุ้ยนี่ไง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 เจอแล้วเจอแล้ว พี่พี่อย่าโดนกิ่งไม้นะอย่ามันร่วงอย่ามันร่วง นี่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  หนึ่งสองนี่นี่ตัวนึง นี่สาม เห็นปะ
ไหนอะ
นี่นี่ไงนี่ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวมีกี่ตัวนะอุ้ยตัวสี่ตัวนู้น
โอ้โห
ในตัวนึง มีสี่ เดี๋ยวเราดูกัน
เขย่าเขย่า
เดี๋ยวพี่จะเขย่าดูกันว่ามีกี่ตัว
วิ่งหาย
เห็นด้วยตาเปล่าก็นี่ครับหนึ่งสอง สาม สี่ตัวละที่เห็นนะครับ ไม่ไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้าซูมได้จะซูมให้ดูนะครับนู่นนู่นโอ้ เหมือนจะตัวดำมานะเหมือนไอ้ควายด้วยนะ
ตัวเนี้ย
นะ
นี่ตัวบนนั่นเห็นปะเนี่ยเขาเขากำลังพอดีนะ
เออน่าจะไอควายอ่ะ
นี่อีกนะเดี๋ยวจับจับตัวล่างกัน
น่ะใช่ เดี๋ยวน่ะ
เออไหน
สูงสุดนะไอ้สูงสุดนะไม่เคยเห็นปะ
มีอีกเหรอ
ดำดำนะ
ไหน
ใช่ไหมนะ
ตรงไหน
น่ะ
เห็นแค่สี่ตัวเองนะ นี่ก็นี่ไงหนึ่งสองสามข้างล่าง
พี่มั่ว
สี่
เออ
ไม่ใช่
เห็นไหมนะ
เดี๋ยวจับตัวนี้ก่อนเฮ้ยนี่ก็นี่ก็เหมือนไอ้ควายนะเนาะตัวมันดำมันเนาะ ใช่ปะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับวันนี้จะได้ไอ้ควายหรือเปล่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวจับตัวล่างนี้ก่อน อ้าวกาฟิล ไอ้งัวแดงเป็ด
ไอจีไอจี
เบาจิเบาจิ ฟินคอยดูตัวนั้นแม่น้ำมันจะร่วงนะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน อ่ะฟินเอาไม้ต่อแล้วเดี๋ยวจะต่อกันได้ต่อเองก็ได้เดี๋ยว หักกิ่งนี้เลย อุ้ยลงแล้วลงแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วไปแล้วไปแล้วไหนอะ ฮะลงมานี่เนี่ย ตรงไหนลงไปไหน
อืม นี่ไงนี่ไง
เจอแล้วไง
แล้วเนี่ย
เออ ใช่ควายไหม
จับให้หน่อย
โอ้ยงัว แต่ก็ออกควายนะไอ้นี่แดงหมดตัวเลย
เนี่ยเดี๋ยวตัวเนี้ย
ไหน เออแล้วตัวเมียไปไหนแล้วตัวเมียเมื่อกี้นะล่วงไปไหน
เออ
มันบินคู่อะ
ฮะ
ไม่ใช่อ๋อมันร่วง
มันล่วงตรงข้างล่างนี่เลย
ล่างแน่นอน
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน แดดมันออกแล้วโอ้ล่วงแล้วไปไหนไปไหนไปแล้ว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 ก่อนไหน โอ้ไปไกลเลย ลงต้นนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้ว โอ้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  เกาะไหนนะ ไปไกลแล้วมั้ง โอ้โอ้บินไกลเลย โอ้ ดูกันบินไปไหนเอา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  กลับมาไหม ไม่กลับอยู่ต้นใหญ่นู้นเลย อ่ะดูตัวนี้ได้มีตัวปะ เจอ เมื่อกี้เจอกี่ตัวนะ เจอสี่ตัวจับได้สองตัวเอง <laughs> โอ้เขาโก่งด้วยเสียดาย พี่เอาตัวนี้ดูก่อน ไม่เห็นตัวครับ มีร่วงปะ ทีเดียว อะไรร่วงอะ เอาทีนึง ไม่น่ามีเอาตัวนี้มั้งกิ่งนี้มั้ง กิ่งนี้มั้งเรามองด้วยตาเปล่าเราไม่เห็นตัวเราต้องเขย่าดูนะครับอ้าวตัวนี้ เดี๋ยวให้น้องฟิงเขย่า นี่ไงนี่ไงล่วงแล้ว ใช่ไหม
เจอปะ
ใช่ปะล่วงมานี่ไงเจอด้วยไอจีไอจี โอ้ฟิงกับเขย่าหมานเนี่ยว่า เอาจับจับ อ่ะฟิงเขย่าไหม เรามองไม่เห็นตัวเราต้องเขย่าดู นี่ไงนี่ไงนั่นไหน
นี่ แถวๆเนี้ยนี่ไงนี่ไง
ดัง เออทางนู้นอีก
ตัวเมีย
ตรงนี้อีกตัวนึงไหนตัวเมียให้หนูวะ เออมันเกาะเรามันแอบเราครับเมื่อกี้ดังตรงนี้อีกทีนึงอะ
อืมใช่หนูได้ยินเหมือนกัน
ดังมาสองทีนะครับเมื่อกี้นี้ เนี่ยมันร่วงต้องดูให้ทันมันตึกแล้วมันมุดดินเลย เนี่ยทางนี้แหละเมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียง อ่ะฟีเขายาวไหม
โอ้ยช่วยหนูด้วยโอ้ย
เดี๋ยวเรา
จับใส่ให้หน่อย
ตรงต้นนี้นะ
อืม มีไหม นี่นี่ไงนี่ไงลงมานี่ไง
แถวนี้อะ
นี่ตรงนี้นี่ไง โอ้ไอจีอีกแล้วมีแต่ไอจีแต่ตอนนี้ เบาจีเบาจี
อะไร
เอาเขย่าอีก
เดี๋ยวหนูไปหาแถวนี้ดีกว่า
เอาเขย่า
ต้นไหน
หมดยัง นี่กิ่งเนี้ย อ่ะหมด นี่
เดี๋ยวหนูไปหา
โน่นสองตัวเลย อยู่ยอดเลยเห็นปะ
ไหน
เนี่ยนะนะเห็นเกาะอยู่นะ
อ๋อเห็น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 
เออเห็นแล้วสองตัวเลย
ก็ยังมีตัวอยู่นะครับขนาดออกพรรษานะครับก็ไม่คิดว่าจะได้ตัวไอ้บางครั้งตัวที่เราเจอเราก็จับไม่ได้นะครับเพราะว่า <laughs> มันบิน <laughs> นู่น เอานะดูนะช่วยกันดูนะ
มันมีโอกาสบินได้นะ
เอาฟีเขย่าดีกว่าให้ฟีเขย่าดีกว่าเขย่าตึกเดียวนะคอยตึกนะ ทีละตึก ตัวนี้
ตอนเนี้ยเนี่ย
ตัวเนี้ย
เออ
เออ
เนี่ยตัวเนี้ย เอาเขย่า เออลงแล้วตัวนึงพอกันพอกันพอกัน เออลงมาแล้วนี่ลงอยู่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่แบกนี้พี่เพิ่งอยู่เพิ่งเขย่านะ นี่ไงเจอตัวแล้วไปเบาจิ
เอาจีแก
เบาจิ
ตัวเมีย
จะพูดดิ เอ้าไปไหนเหรอ เออเดี๋ยวเราใจเย็นใจเย็น
บอจีกำลังจะบินเลย
เอาเขย่า อีกยังไม่ร่วงอีก เอ้ยทำไมเกาะแน่นยังอะ <laughs> เอาแล้ว อะไรร่วงอะเดี๋ยวตรงไหนทางไหนได้ยินทางไหน
เออจีอ่ะ
ได้ไหมนะ
ไหนตรงไหน ตัวอื่นร่วงมาดินะตัวที่ไม่เห็นเลยดิ ไหนอะตรงไหนได้ยินตรงไหน
ยี่ทางไหนน่ากินมั้ย
ดังตึกนึงอะเนาะ มันมองไม่เห็นอะถ้ามันร่วงดินมันมันไวอะมันคุดเลยอะ เอาเอาไหม เอาเร็วๆยังไม่ร่วงก่อน
ยัง
เดี๋ยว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 ตรงนี้ พี่เขย่าอย่างเงี้ยอะจับเขย่าโยกๆเลยอะ โอ้โหไม่ร่วง นู่นแน่นกึกเลย ก่อนแน่นจริงๆ เดี๋ยวหาวิธีเอากันมาดูต้นนี้ครับมีตัวหรือเปล่า เงียบ มาตัวนี้มา มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นตัวนะครับตรง สุดเดิมครับ ลงแล้วลงนี่นี่นี่ปุ๊บนี่
เร็วเลย
เห็นป่ะเห็นตัวป่ะ
ไม่เห็นอะ
ลงตรงนั้นแหละตรงฟีนนั่นแหละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออเขาโกงเรืออะไร
ไอจิ
เบาจิอีกแล้ว
โอ้สีสวยนะตัวเนี้ย
<laughs> แดงแป๊ดเลย ไอ้งัวไอ้งัว
โอ้ยเจ็บเจ็บ
บาจิ
เอาใส่แล้ว
ไม่แดงแป๊ดเลยอ่ะ
โอ้ได้หลายตัวแล้วกันล่ะ
อุ้ย
อุ้ยวิว จะบินแล้ว
เอ้ยเอาใส่ดิ
จะมุดดินแล้ว
ใส่ให้น้องเลย
เจ็บ
เออออกพรรษาแล้วก็ยังมีตัวหลงเหลืออยู่นะครับแต่ก็
มา
เบาบาง นี่ก็ได้จะเป็นสิบแล้วมั้งเนี่ยดูดิ
ถึงแล้ว
โอ้ดูดิหลายตัวแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
ได้เป็นสิบ
สี่ห้ามั้งหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะดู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  ดูนะ
เอาห้า
เฮ้ยข้างล่างเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้นเมื่อกี้ยังเขย่าตัวไม่ร่วงเลยครับ <laughs> เหนียวมากเลยต้นเมื่อกี้นะ นั่นร่วงนะนี่นี่นี่อย่าเดินอย่าเดินอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมีย
นี่นี่ไง
จะมุดแล้วจะมุดแล้ว โอ้ยเจ็บ
ตัวเมียท้องไหมนะ
น่าจะท้องแล้วลูกมันจะหมดหน้ามันละ
อุ้ย สูง
มันมุดเร็วนะตัวนี้
อ่ะดูอีกนะ
จ้ะ
บางตัวมันเหนียวอะเกาะเหนียวเลย เนี่ยเราไม่เห็นตัวเราก็ยังได้เห็นไหม
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้ไม่เห็น อันนี้ เกาะยังไงตัวเดียวเนี่ย <laughs> ไม่มีคู่เลย มีปลาตามกกอะ เออ เอ๊บไม่มีคู่เขาแล้วเนี่ย แสดงว่าอกหักตีเนี่ยอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ย ใส่ไว้เอ้ยเดี๋ยว
โอ๊ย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 
จับใส่ไว้
อกหัก
อืมอกหักแล้วมั้งอยู่ตัวเดียว มาอย่าดูต้นใหญ่นี่นะช่วยกันดูนะ ฟังเสียงนะ พอมอง
ส่วนใหญ่ก็ร่วงข้างล่างหมดเลย
ย้อนแสงมันไม่เห็นอ่ะฟังนะฟังเสียงนะ นี่ลงมาแล้วลงมาแล้วนี่ไงดังตุ๊บเลยโอ้ยงัว มือแต่เขาสวย นี่เขาสวยอยู่
เขาโกงวะ
โกงอยู่
เช
แต่โกงไม่มากเท่าไหร่
โกง
เอามามาปล่อยปล่อยดิ
ภูเขาสวย
นี่ต้องใช้สูตรนี้มองไม่เห็นตัวเราก็ ใช้เท้ากระทืบครับ ไม่ร่วง หมดแล้วมั้ง มีไหม ไม่มี
ตัวดังเบลเลอร์
ก็เหลือ หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสุดท้ายแล้ว นี่ครับมาดูรอย ไม่ได้มานานจัดนะครับนี่มีรอยปีกแมงทับ ตายครับ นี่ก็
กว้าง
แมงกวาง
นี่ด้วย
นี่ รอยตายเต็มเลยเข้ามันสาแล้วครับดูแล้วน่าจะ
ไอไอจิ
สละตัวกันละ ท้องไข่กันละ เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเราต้องเขย่า ดูที่จะฟุกปะ ไม่มีครับ ไอตัวนู้นก็เอาไม่ได้เลยตัวเมียตัวนู้นอะเกาะแน่นเลยเขย่าไม่ร่วง เดี๋ยวดูต้นใหญ่ต้นนี้ดิ โอ้ย้อนแสงมองไม่เห็น
จะมีไหมเนี่ย
เดี๋ยวลองดูกัน นี่ล่ะต้นนี้มีไหม ตัวเล็กนี่ก่อนดิ มองไม่เห็น ไม่มีครับเริ่มบางตัวแล้วเดี๋ยวดูต้นใหญ่ต้นนี้ อะไรร่วง
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
ไหน
นู่น
เสียงมาตรงนี้ไม่ใช่หรือ
ใช่ตรงนั้นเนี่ย
โอ้หนามด้วย เห็นตัวหรือเปล่า
ตัว
เนี่ยร่วงดังตึ๊บตรงเนี้ย
ใช่ตรงนี้เนี่ย
ไม่เจอ ครับตอนนี้ เราก็ สำรวจหลายต้นละ ผลงานวันนี้นะครับก็น่าจะเป็น รอบสุดท้ายนะครับที่เราจับ ให้น้องฟิวนะครับ หน้ากลมสมฟิวนี่ครับ เดี๋ยวได้กี่ตัว ก็ยังพอมีอยู่นะครับก็น่าจะเป็น เป็นก็คือหมดหน้ามาละพูดง่ายๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนับอย่างนี้ก็ได้มั้งมันจะไม่บิน บินไปก็หลายตัวเลยนี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัวครับน่าจะสิบสามตัว เนี่ย ไปโอเคได้เวลากลับบ้านละไปรอดมาตัวนึงแล้ว <laughs> ใส่แล้วไป
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็น เจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า